รู้สึกจะหนักอกหนักใจเรื่องการเรียนอะไรของเด็ก วิธีการจะเอายังไงไปเปิดเช้าเปิดเลยผมว่าดูเหมือนกับเปลี่ยนแปลงมากกว่าทางผมนะ โดยสถานการณ์ผมเข้าใจว่า สถานการณ์บังคับให้ทางภาคที่ดูแลเรื่องการศึกษาเนี่ยปรับวิธีคิดวิธีการทำงานมากกว่ามากกว่าส่วนอื่นนะ ส่วนอื่นยังยังยังผมว่ายังค่อยๆเป็นค่อยๆไป คราวนี้ การปรับเรื่องการเรื่องงานแบบนี้ก็เลยอยากคุยกันว่าในส่วนของทางทางส่วนของทางกศนเองได้มีการ ปรับอะไรส่วนไหนอย่างไรไหมมีนโยบายอะไรใหม่ๆที่จะทำจะเพิ่มเติมจะได้หนุนได้เสริมกันนะครับ ในส่วนทางฝ่ายผมเองเนี่ยผมขออนุญาตเล่าอย่างนี้แล้วกันว่าการเปลี่ยนแปลงในส่วนของของสถาบันเองเนี่ย เป้าหมายไม่ได้เปลี่ยนแปลง แต่ต้องการให้ งาน เรื่องศาสตร์เมื่อเช้าที่ผมพูดถึงความรู้ที่มีอยู่เนี่ยมันไปได้เร็วขึ้น มันไปช่วยชาวบ้านให้มากขึ้น จะผ่านกลไกอะไรก็แล้วแต่จะผ่านเครือข่ายผ่านคนผ่านเทคโนโลยีอันนี้คือเป็นโจทย์ที่ที่เราพยายามจะทำให้มันเกิดขึ้น นะครับแล้วก็อย่างโครงการหลวงก็ประกาศชัดเจนว่า เป้าหมายการเรียนรู้ต่อไปเนี่ยปีปีนี้ให้ความสำคัญเรื่องกับเด็กกับสตรีเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะเรื่องเด็ก เนื่องจากว่าพระองค์ภาเนี่ย ท่านเป็นผู้พิพากษาเนี่ยท่านทำคดีกับเด็กเยอะ และเด็กก็เขต บริเวณของเราเนี่ยท่านต้องไปตัดสินคดีความแล้วมีเด็กที่เขียนจดหมายระบายความในใจว่าเขาเป็นคนในพื้นที่เขตส่งเสริม ในบางจุด แล้วเขาโดนโทษหนักมากท่านก็ยังเข้าใจว่าเฮ้ยเราได้ดูแลเรื่องเด็กเรื่องอะไรกันไหมอันนี้ท่านก็พูดตรงกับท่านกัมปนาทว่าเรื่องเด็กนี่สำคัญ นะเอาไปมาก็ท่านก็ถูกดึงไปทำโครงการร้อยใจรักที่ เชียงรายใช่ไหม แถวหมอกจ๋ามบ้านหมอกจ๋ามโครงการหลวงอยู่ เขตนั้นนะ หลายส่วนผู้ใหญ่ก็ก็ ท่านก็อยากทำแต่ว่าหลายหลายฝ่ายผู้ใหญ่ก็ห่วงเพราะพาท่านไปอยู่แดนอันตรายมากเลยทหารตำรวจต้องคุ้มมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเจตนาเป็นแบบนี้ ก็เลยเลยคิดว่าวันนี้ถ้ามีโอกาส ชวนกันคุยแล้วมีประเด็นที่เราจะปรับสู่ปรับเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยให้งานมันเกิดเกิดผลเกิดมากเกิดผลมากขึ้นโดยคนโดยคงหนีไม่พ้นเรื่องของ เรื่องของตัวเทคโนโลยีต้องเข้ามาเข้ามาเติมอย่างเข้มงวดขึ้นเราเขียนไม่ได้แผนแต่ว่าที่ผ่านมาพอสถานการณ์มันไม่ได้ได้บังคับมากเนี่ยเราก็ยังแบบ ไม่ถูกบีบบังคับให้ตื่นตัวมากนักพอพอมีสถานการณ์ที่จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีเนี่ย เราเองก็ไม่เชี่ยวชาญนะครับตอนนี้ก็พยายามหา หาคนข้างนอกเข้าเข้ามาช่วยว่าทำยังไงมันมันจะ นำมาใช้ประโยชน์ได้ได้มากนะครับวันนี้ก็เลยขออนุญาต ขอคุยกันสองสองกรอบใหญ่ๆว่างานเดิมที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับ จะเพิ่มเติมจะลดจะปรับจะต่อยอดในทั้งในเชิงปริมาณเชิงคุณภาพอย่างไรส่วนที่สองภายใต้การเปลี่ยนแปลงที่เราเดินไปข้างหน้าเนี่ยมันมีอะไรใหม่ๆที่อยากจะมาช่วยกันคิดช่วยกันสร้างหรือต่อเติมกันเข้าไปนะผมผมมีสองประเด็นนี้นะครับ ประเด็นหนึ่งที่ที่เปลี่ยนแปลงจากในโครงการหลวงผมขออนุญาตนิดนึงกันนะโครงการหลวงชูธงเรื่องของการเรียนรู้ ผู้ใหญ่วิเคราะห์ไว้ว่า ศาสตร์ของโครงการหลวงเป็นศาสตร์ที่มีประโยชน์มาก แต่แปลกใจว่าทำไมระดับปลัดระดับนายอำเภอระดับผู้ว่าระดับหน่วยงานไม่เข้าใจ นี่เท่านั้นสองถ้าบอกศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์ที่มีประโยชน์คนต้องเรียนรู้ตั้งแต่เด็ก ต้องเสริมไปในสิ่งต่างๆ พอพอเราจัดห้าสิบปีเนี่ยต่างชาติมาร่วมประชุมคุยกันเห็นชอบว่าขอให้สถาบันให้โครงการหลวงเนี่ยตั้ง สถาบันการเรียนรู้ศาสตร์พระราชา ซึ่งในไอเดียที่คิดกันไว้เนี่ยตอนนี้ก็เอาเข้า ประชุมร่วมกับทางนายกที่เป็น เป็นประธานคณะกรรมการโครงการหลวงเนี่ยก็เห็นชอบในหลักการไปแล้ว ก็มองไปถึงว่าในอนาคตอาจจะให้ถึง ปริญญาได้ให้วุฒิการศึกษาแล้วก็ให้นานาชาติมาร่วมทำงานวิจัยวิจัยแล้วก็อะไรต่างๆก็ไปถึงแบบนั้นแล้วก็ ขยายลงไปสู่ไปสู่ ประชาชนต่างๆสถาบันเองในฐานะที่ถูกตั้งมาเป็นกลไกในการเคลื่อนงานโครงการหลวงเนี่ยเราก็ปรับ เราก็ยกระดับอุทยานหลวงราชพฤกษ์จะเป็นแหล่งเรียนรู้ศาสตร์พระราชาและแหล่งเรียนรู้ของเด็กและครอบครัว ที่แบบมาตรฐานมองมองถึงนานาชาติแล้วก็จะจับกับเครือข่าย ช่วยกันอย่างที่ผมนำเรียนว่าวันนี้ผมพยายามจะ เริ่มไปที่โรงเรียนตอนนี้รอบรอบอุทยานหลวงราชพฤกษ์เริ่มพยายามจะทำให้มีหลักสูตรร่วมกับโรงเรียน นะครับอย่างเช่น ทำไงให้เด็กรักธรรมชาติ อุทยานหลวงจะเป็นแหล่งความหลากหลายจะมีแต่ว่าก็ต้องพยายามดีไซน์อะไรต่างๆมากมายในเรื่องของกระบวนการเรียนรู้ก็พยายามศึกษาศึกษาอยู่ในส่วนที่เชื่อมออกมาหาเครือข่ายต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นการการเปลี่ยนแปลงในเชิงไม่เปลี่ยนแปลงคือความเข้มข้นในเชิงนโยบายด้านการเรียนการศึกษาการการเรียนรู้ของของ ของโครงการหลวงรัฐบาลที่ที่วางตรงนี้ไปก็พย